สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆปลาวาฬโมโตครอสครับ รถวิบาก สี่สิบเก้า cc คันนี้นะครับ ลูกค้าต้องการ ชุดสีเหลืองล้อสีแดงนะครับ ล้อเป็นล้อแม็กดาวนะครับ โช้คหน้าเป็นโช้คหัวกลับ สี่สิบเก้า cc สายยางที่เห็นยั่วเยอะยั่วเยอะเป็นสายยางน้ำมันทดลองนะครับ คันนี้นะครับไปที่ณบางอ้อรีสอร์ทนะครับอำเภอลำทับตำบลลำทับจังหวัดกระบี่นะครับ ขออนุญาตโฆษณาให้ลูกค้าด้วยแล้วกันนะครับ ท่านใดไปที่อำเภอลำทับก็แวะไปพักได้ที่รีสอร์ทนะครับหน้าบางอ้อรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบสตาร์ทให้ดูโดย ช่างสิทธิ์ครับ อ่ะ ดึงเลยครับผม โอเคนะครับ คันนี้พร้อมส่งนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการขับรถวิบากนะครับ ร้านเรามีออเดอร์รอทำอีกเยอะนะครับ ตอนนี้ให้ดูมี เอ ที วี มีบิ๊กไบค์นะครับ วันนี้วันที่สิบห้าเนาะเนาะช่างสิทธิ์เนาะ นี่ออเดอร์นะครับ ล้ออะไรมีหมดนะครับ ล้อแบบซี่ลวดขอบสิบสองขอบสิบขอบสิบสี่ขอบสิบเจ็ด แบบไม่ได้ขึ้นซี่ เป็นวงล้อก็มีนะครับ อะไรมีทุกชิ้นนะครับ ลูกสูบเสื้อสูบสี่ร้อยบาทไม่แพงนะครับ วันนี้วันที่สิบห้าเดือนกรกฎาคมครับ เตรียมส่งให้นะครับ ขอให้ คุณนันทพักนะครับ มีความสุขสนุกกับการขับรถวิบากและน้องที่ได้รถวิบากไปนะครับ ขอให้ตั้งใจขับขี่ วันข้างหน้าอาจได้เป็นแชมป์โลกแชมป์แห่งประเทศไทยได้ ขอบคุณมากครับ